นะคะว่าตอนนี้คุณจะต้องตั้งค่ารับดาวนะตั้งนะคะขอบคุณค่ะ นะพาพ่อบ้านไปหาหมอพ่อบ้านก็ขับรถเนาะนะเราก็นะขึ้นถ่ายทอดสดบนรถนะให้ให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยแล้วก็ สวัสดีค่ะวันนี้คุณครูสมหวังหลังวัดนะคะมานำเสนอ นะ ตัวตนนะคะมายืนยันตัวตนนะคะพันคนขึ้นมา สองพัน คน นะในในช่วงที่ สองพัน สามพัน คนเนี่ยเป็นช่วงที่เราก็ลงคลิป นะลงยังไงอะไรยังไง นะก็ลงไปปรากฏว่า นะพอพอย้อนกลับไปดูคลิปของตัวเองแล้วคลิปในส่วนของ stream นะเราจะคุณครูสมหวังสะสมนาทีได้หมื่นสองนะคะได้หมื่นสองนะทีนี้พอเราขึ้นถ่ายทอดสดนาทีก็ขึ้นมานะขึ้นมาไวนะคะภายในนะเริ่มมีผู้ติดตามเราก็เลยนะขึ้นถ่ายทอดสดรอบแรกถ่ายทอดสดบนรถแบบนี้แหละค่ะ นะถ่ายทอดสดบนรถตอนนั้นออกนะคะว่า ตอนนี้คุณจะต้องตั้งค่ารับดาวนะตั้งค่ารับดาวเราก็เลย ตั้งค่ารับดาวตั้งค่ายังไงแล้วก็นะตั้งค่ารับดาวจนจนซื้อดาวมานะคะมานะมอบเป็นกำลังใจขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยค่ะขึ้นมาหมื่นหนึ่งขณะที่เราขึ้นถ่ายทอดสด เราก็นะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะไปพอครั้งสองมาก็มาถ่ายทอดอยู่ที่บ้าน นะถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านก็เริ่มละเริ่มแล้วนะว่าเราเราเริ่มที่จะ เอ่อโดยไม่รู้หรอกว่าพอเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราก็ นะเริ่มมีผู้ติดตามนะคะเริ่มมีผู้ติดตาม นะจากนะ พันคนนะพาพ่อบ้านไปหาหมอพ่อบ้านก็ขับรถเนาะนะเราก็นะขึ้นถ่ายทอดสดบนรถนะให้ให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยแล้วก็อันนี้นะก็ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่นะรับชมถ้าชอบก็กดใช่ถ้าไลค์ก็กดแชร์ขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยค่ะขึ้นมาหมื่นหนึ่งขณะที่เราขึ้นถ่ายทอดสด เราก็นะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะไปนะ เข้าไปขึ้นไลฟ์สดร่วมกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่อยู่คุณครูสมหวังสะสมนาทีได้หมื่นสองนะคะได้หมื่นสองนะทีนี้พอเราขึ้นถ่ายทอดสดนาทีก็ขึ้นมานะขึ้นมาไวนะคะภายในนะเริ่มมีผู้ติดตามเราก็เลยนะขึ้นถ่ายทอดสดรอบแรกถ่ายทอดสดบนรถแบบนี้แหละค่ะ นะถ่ายทอดสดบนรถตอนนั้นค่ารับดาวเราก็เลย ตั้งค่ารับดาวตั้งค่ายังไงแล้วก็นะตั้งค่ารับดาวจนจนซื้อดาวมานะคะมา นะมอบเป็นกำลังใจหาพันคนขึ้นมา สองพัน คน นะในในช่วงที่ สองพัน สามพัน คนเนี่ยเป็นช่วงที่เราก็ลงคลิป นะลงแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินะคะหนึ่งนาทีหรือบางทีก็สองบางทีก็ สามบางทีก็หกก็มีค่ะนะหกนาทีนะ เปิดโหมดมืออาชีพก็เพื่อนะอยากจะมีเพื่อนๆเนาะได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ นะได้ได้สี่สิบนาทีกว่าๆเพราะกว่าจากจากบ้านถึงถึงโรงพยาบาลก็นะก็ประมาณสี่สิบนาทีถึงนะก็นั่นคือครั้งแรกคนนะขึ้นอยู่สองรอบนะสองรอบพอรอบที่สามหลังจากเราขึ้นถ่ายทอดสดร่วมกับเพื่อนแล้วก็เริ่มมีผู้ติดตามเข้ามานี้นะก็ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่นะรับชมถ้าชอบก็กดใช่ถ้าไลค์ก็กดแชร์นะนะตอบคอมเมนต์เพื่อนเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนเนาะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนคนที่เข้ามาหน้าฟีดของเราทั้งที่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็เข้าไปเป็นกำลังนี้นะก็ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่นะรับชมถ้าชอบก็กดใช่ถ้าไลค์ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเป็นการตอบขอบคุณเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เราสามารถซื้อดาวได้นะคะจากระบบได้เลยนะคะทีนี้นะก็ก็มาถึงนะตอนตอนที่ นะ หลายๆคนเข้าไปเห็นเพื่อนๆเขาถ่ายทอดสด นะเข้าไปเห็นเพื่อนๆเขาถ่ายทอดสดเราก็เลยอืมเราได้ได้สี่สิบนาทีกว่าๆเพราะกว่าจากจากบ้านถึงถึงโรงพยาบาลก็นะก็ประมาณสี่สิบนาทีถึงนะก็นั่นคือครั้งแรก นะเริ่มมีผู้ติดตามเราก็เลยนะขึ้นถ่ายทอดสดรอบแรกถ่ายทอดสดบนรถแบบนี้แหละค่ะ นะถ่ายทอดสดบนรถตอนนั้นใจเวลาเพื่อนขึ้นถ่ายทอดสด เนาะอันนี้คือประสบการณ์ของคุณครูสมหวังนะที่นะจากนะเริ่มเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับวันหนึ่งเดือน นะเราขึ้นวันที่หนึ่งธันวานี่เนาะภายในหนึ่งเดือนนาทีได้ได้สี่สิบนาทีกว่าๆเพราะกว่าจากจากบ้านถึงถึงโรงพยาบาลก็นะก็ประมาณสี่สิบนาทีถึงนะก็นั่นคือครั้งแรกไปให้เพื่อนๆเป็นการตอบขอบคุณเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เราสามารถซื้อดาวได้นะคะจากระบบได้เลยนะคะทีนี้นะก็ก็มานะตอบคอมเมนต์เพื่อนเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนเนาะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนคนที่เข้ามาหน้าฟีดของเราทั้งที่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็เข้าไปเป็นกำลังหนึ่งพันคนนะคะ เออนะก็อยู่ในในแค่ แวดวงของตัวเองคนรู้จักคนสนิทสนมนะคะทีนี้นะ พ่อบ้านไปหาหมอพ่อบ้านก็ขับรถเนาะนะเราก็นะขึ้นถ่ายทอดสดบนรถนะให้ให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยแล้วก็ นะตอบคอมเมนต์เพื่อนเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนเนาะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนคนที่เข้ามาหน้าฟีดของเราทั้งที่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็เข้าไปเป็นกำลังนะพาพ่อบ้านไปหาหมอพ่อบ้านก็ขับรถเนาะนะเราก็นะขึ้นถ่ายทอดสดบนรถนะให้ให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยแล้วก็เนาะก็ไปศึกษาอยู่ว่าการจะลงคลิปจะต้องลงลงยังไงเนาะจะนะเริ่มมีผู้ติดตามเราก็เลยนะขึ้นถ่ายทอดสดรอบแรกถ่ายทอดสดบนรถแบบนี้แหละค่ะ นะถ่ายทอดสดบนรถตอนนั้นนะ เข้าไปขึ้นไลฟ์สดร่วมกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่อยู่นะคะขอบคุณค่ะ ให้เพื่อนๆเป็นการตอบขอบคุณเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เราสามารถซื้อดาวได้นะคะจากระบบได้เลยนะคะทีนี้นะก็ก็มาให้เพื่อนๆเป็นการตอบขอบคุณเพื่อนๆนะตอนนี้ก็เราสามารถซื้อดาวได้นะคะจากระบบได้เลยนะคะทีนี้นะก็ก็มานะคะพันคนขึ้นมา สองพัน คน นะในในช่วงที่ สองพัน สามพัน คนนะเป็นช่วงที่เราก็ลงคลิป นะหนึ่งพันคนนะคะเออนะก็อยู่ในในแค่ แวดวงของตัวเองคนรู้จักคนสนิทสนมนะคะทีนี้ให้เห็นตัวตนเราด้วยแบบนี้ค่ะนะก็เริ่มละนั้นวันนั้นครั้งแรกนะคน นะขึ้นอยู่สองรอบนะสองรอบพอรอบที่สามหลังจากเราขึ้นถ่ายทอดสดร่วมกับเพื่อนแล้วก็เริ่มมีผู้ติดตามเข้ามาลงแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินะคะหนึ่งนาทีหรือบางทีก็สองบางทีก็ สามบางทีก็หกก็มีค่ะนะหกนาทีถึงนะตอนตอนที่ นะ หลายๆคนเข้าไปเห็นเพื่อนๆเขาถ่ายทอดสด นะเข้าไปเห็นเพื่อนๆเขาถ่ายทอดสดเราก็เลยอืมเราคุณครูสมหวังสะสมนาทีได้หมื่นสองนะคะได้หมื่นสองนะทีนี้พอเราขึ้นถ่ายทอดสดนาทีก็ขึ้นมานะขึ้นมาไวนะคะภายในหนึ่งเดือน นะเราขึ้นวันที่หนึ่งธันวานี่เนาะภายในหนึ่งเดือนนาทีนะคะพันคนขึ้นมาสองพันคน นะในในช่วงที่สองพัน สามพันคนนะเป็นช่วงที่เราก็ลงคลิป นะตอนแรกก็นะตั้งแต่ที่ยังไม่เปิดโหมดมืออาชีพก็มีเพื่อนๆเอ่อไม่ไม่ถึงพอเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้ว เราก็ นะเริ่มมีผู้ติดตามนะคะเริ่มมีผู้ติดตาม นะจากนะ พันคนนี้นะก็ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่นะรับชมถ้าชอบก็กดใช่ถ้าไลค์ก็กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ เป็นนะคลิป stream นะคะเป็นคลิป stream เนาะ วันนี้ก็นะไม่มีอะไรที่จะลงคลิปนะคอนเทนต์ก็ไม่ยังไม่ได้ทำเนาะก็ไปศึกษาอยู่ว่าการจะลงคลิปจะต้องลงลงยังไงเนาะจะค่ารับดาวเราก็เลย ตั้งค่ารับดาวตั้งค่ายังไงแล้วก็นะตั้งค่ารับดาวจนจนซื้อดาวมานะคะมานะมอบเป็นกำลังใจขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยค่ะขึ้นมาหมื่นหนึ่งขณะที่เราขึ้นถ่ายทอดสด เราก็นะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะไปลงยังไงอะไรยังไงนะก็ลงไปปรากฏว่า นะพอพอย้อนกลับไปดูคลิปของตัวเองแล้วคลิปในส่วนของ stream นะเราจะนะคะขอบคุณค่ะ การที่เราขึ้นถ่ายทอดสดนะคือการสะสมนาทีนะนาทีขึ้นไวด้วยนะคะจากแต่ว่าช่วงช่วงที่เรายังไม่ขึ้นถ่ายทอดสดไปในสองเดือนน่ะ นะตอบคอมเมนต์เพื่อนเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนเนาะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนคนที่เข้ามาหน้าฟีดของเราทั้งที่รู้จักไม่รู้จักแล้วก็เข้าไปเป็นกำลังลงแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินะคะหนึ่งนาทีหรือบางทีก็สองบางทีก็ สามบางทีก็หกก็มีค่ะนะหกนาทีคนนะขึ้นอยู่สองรอบนะสองรอบพอรอบที่สามหลังจากเราขึ้นถ่ายทอดสดร่วมกับเพื่อนแล้วก็เริ่มมีผู้ติดตามเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ ให้เห็นตัวตนเราด้วย